ครับวันนี้มาอยู่กับแก๊ง The One Channel นะครับ วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กันนะ ไม่รู้ว่าต้นอะไรเก็บยอดกระถินมาตอนเนี้ย แม่กำลังทำผัดเมนูยอดกระถินอยู่ แล้วก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก
เอา
เอาอะไร
นั่งเอาใส่กระถางก่อน
เอา อะไรล่ะ
นี่นั่ง
คนนี่งงเลยเนี่ย ลุงมาถ่ายคลิปกับผมหรือเปล่า
ลุงไม่สบาย ให้ลุงพักผ่อน
เปิดถุงเสร็จยัง เดี๋ยวผมไปช่วยพ่อเปิดถุงก่อนนะครับทุกคน พ่อเปิดถุง10 ปีแล้ว เปิดถุง10 ปีแล้วยังไม่เสร็จเลย
ลืมเอามีดมา
เดี๋ยวไปเอามีดให้
ไม่ต้องเอาแกะเอา
อุ้ย อันนี้ต้นกระบองเพชรนะครับต้นกระบองเพชร ต้นตะบองเพชรตะบอง เรียกว่าตะบองเพชร นี่ผมไปเห็นมานะ เหือตกเลย นี่เม็ด นี่ คุณคิดว่าผมเล่นมายากลให้ดูนะนี่ จับไปด้วยนี่ดูดี พูดเลยว่ามันก็แทงแล้วเนี่ยดูมือดูมือ ดูมือ เดี๋ยวตักดินใส่ให้
เดี๋ยวให้พ่อใส่อันนี้ก่อนใส่ปุ๋ยมะพร้าวก่อน
แล้วใส่ ปุ๋ยมะพร้าวก่อนนะ
เดี๋ยวหาที่แกะก่อน
ตัก
นี่เราจะมาปลูกมะละกอกัน
มะละกอ ปลูกมะละกอ
ครับ
ปลูกมะละกอ
ปลูกมะละกอเพาะไว้ก็เดี๋ยวสงกรานต์จะไปปลูกบ้านตายาย
อ๋อใช่ครับใช่ใช่ใช่ ทำไมดินมันดำอย่างเนี้ย ดำอย่างกระทาน
ดินดีก็ต้องดำ
โอ้ดินดี อันนี้เขาเรียกว่าดินเน่าดินเน่าอ่ะรู้จักว่าทุกคนดินเน่าอ่ะ
ดินดี
ดินเน่า
เรียกดินดี
ดินดีทำไมมันจะดำขนาดนี้ล่ะ
ขออนุญาต แกะก่อนเนาะเพื่อนๆ
รีบแกะ
พอดีไม่ได้เอามีดมา
มันแกะยากแกะเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ
แกะยาก
เป็นไงคลิปนั้นนะครับ คลิปนั้นที่ผมถ่ายให้ดูประกาศอะ
นี่
คลิปนั้นที่อยู่บ้าน อีกหลังนึงอะ
เราจะใส่ขุยมะพร้าวไปก่อน
ใส่ปุ๋ยมะพร้าว
1 กรัม ใส่
ตาม
ใส่อีกใส่อีก ใส่2 กรัมบอสใส่2 กรัมพ่อใส่1 กรัม พ่อใส่อันนี้ ใส่อีก ใส่อีกใส่อีก อันนั้นใส่อีกอันหนึ่งใส่อีกกรัมหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้ก็ตักดินใส่3 อัน3 ถ้วยก่อน ใส่ลงไป
หนึ่งถ้วย สามถ้วย
2
สองถ้วย
จะนับข้าม
หกถ้วย
เอาใส่เป็น4ใส่ลงไปเลยเทลงไปเลย เอา5เอา5เอา5เทลงไปเลย ไม่ต้องเขย่า
เกษตรกร
อย่าให้มันหก นับด้วยนะ3
นับเองสิ
มาอีกอีก2
อีกสอง
อีก1
อีกหนึ่ง
นี่ใส่อีก2
หนึ่ง สอง
โอเคใส่เลย อันนี้ใส่อย่างละ5
สองละห้า
ไม่อย่าให้มันไปทางนู้น แม่จะว่า ถอยมาถอยมา ถอยโต๊ะ คนนะ ถอยหลังก่อน นี่ขยับมานี่ ขยับมานี่จะได้ไม่ไปนู่น
ขยับ
นี่ขยับ มาใกล้ๆ1ที่ตักไปไหนเนาะที่ตัก2ที่ตัก
นี่ไงที่ตัก
มันไม่แข็งแรงไง หาไม่ทันเนาะเพื่อนเนาะเอานี่ตักไปก่อนเนาะ บอสหาที่ตักไม่ทัน
เพราะว่าหนึ่งไม่ได้กิน
2
จะลองของหนึ่งดู
โอ้3 3แล้ว4มัน จะไปหา ที่ตัก
ไปหาที่ตักสิ
ที่ตักอยู่ตรงไหนไม่รู้เก็บดีเหลือเกิน แต่นี่
เดี๋ยวมาหาที่ตักก่อน รอแป๊บ
อืม
รอแป๊บนะทุกคนเดี๋ยวไปหาที่ตักก่อน ตักมันอยู่ไหนเนี่ย
มีไหม
แค่นี้เป็นที่ตักได้ไหม
ได้
แข็งแรงพอ
มันจะได้แข็งแรง
มางั้นก็ช่วยกันละกัน
อืม
แต่อันนี้แข็งแรงอ่ะก็ใช้อันนี้ดีกว่าเอาไป
อืม อืม ที่ตักอยู่ไหนไม่รู้
เก็บเนียนเหลือเกิน
เออ พอดีที่ตักไม่มีเพื่อนเอานี้ตักแทน ชั่วคราวไปก่อนหาไม่ทันเนาะ
เอามาจะตัก
อ่ะ
เป็นคนตักไม่ใช่เหรอ มันนั่งกับตักข้าวอ่ะ ตักข้าวแล้วก็กินแบบนี้
อืม อืม พอใส่อันนี้
ข้าวดำ
ใส่อันนี้
ข้าวบลูเบอร์รี่ดำ
อืมใส่อันนี้ ใส่มาอีกให้มันได้ครึ่งหนึ่ง
ป๊าป๊ามันโดน
เนี่ยไม่ต้องกดไม่ต้องกด นี่ใส่อันนี้ ไม่ต้องกด เราจะใส่ นี้ เราจะใส่ดินก่อน
เราจะใช้เป็นดินเดียวนะทุกคน อุ้ยร้อนมากดินนะ เฮ้ยพ่อทำไมดินมันอยู่ในกระถางมันร้อนจังเลยวะ
พอ พอก่อนพอก่อน อ่ะ เหลืออีกอันหนึ่ง
แล้วก็ทีนี้ก็กระถางใหญ่ใช่ไหม
อีกอันหนึ่งใส่ให้ครบก่อนแล้วก็ปลูกทีเดียวใส่ดินไว้ก่อน ใส่ดินมา
ใส่ดิน
ครับใส่ดินมาเลย
แล้วทำไออันนี้เสร็จใช่ไหมก็ไปทำกระถางใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ทำไมเราทำแบบนั้นทำไมเราไม่ เปิดที่ทำงานเกษตรกรเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะไปเปิด ที่ทำงาน
ที่ทำงานเกษตรกร
อีกใส่มาอีก
แค่นี้พอยัง
อีกอันหนึ่ง
อีกก้อนนะ
ใช่
พอยัง
โอเค นี่กระถางนี่กระถางใหญ่เพื่อนกระถางใหญ่นี่เราจะใส่
แล้วก็กระถางใหญ่
ต้นลิ้นมังกร
ต้นลิ้นมังกร
ทั้งหมด4กระถางครับกระถางใหญ่
สงสัยตอนมันโตมาจะเป็นมังกรแน่ แล้วมันจะฆ่าเราไหมถ้ามันโตไปอ่ะ มันจะฆ่าเราไหมอ่ะเพราะว่ามันเป็นมังกร
ใส่ปุ๋ยมะพร้าวก่อน
พ่อบอกว่าพ่อจะปลูก มังกรไว้ใช่ไหมแล้วพ่อก็บอกว่า ถ้ามันโตไปมันจะฆ่าเราไหมอ่ะพอดีก็มันเป็นมังกรน่ะ
มันเป็นต้นลิ้นมังกร
ต้นลิ้นมังกร
ไม่ใช่ต้นมังกร
คนตักก็รอตักอยู่นั่นน่ะ
เอาเลย
โอเคเสร็จแล้ว
ใส่เยอะๆเลย
โอเค ตอนนี้เลยล่ะ
ได้ยกไหวไหมล่ะ
ยกไหว ว้าย
อีก อีกเทหมดเลย
ให้หมดกระสอบเลยเหรอ
เทหมดแล้วเทหมดแล้วค่อยตัก โอเค ตัก
ฮะ
ตักตักไม่ต้องกดตักไปใส่ นั่งลงตักดีๆ จะมาดูผลงานเรานะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะทำรายการ ช่องใหม่แล้ว
เราใช้เป็นดินร้อนนะทุกคน
ตักตัก เดี๋ยวมันหกตัก เล็บดำตัก ตักไปครึ่งครึ่ง
ดูหิมะเนี่ย
ระวังบอสกำลังตักพ่อเขาแกะอีกตรงหนึ่งดินหมด
ทำไมมันยากอย่างนี้ทำไมไม่เปิดงานเกษตรกรเลย เราจะใช้เป็นดินสีดำแล้วก็ดินแล้วมันจะร้อนๆนะครับ เราจะใช้ดินดำร้อนนะครับ แข็งเลย
ครึ่งยัง
คือแล้ว
ครึ่งแล้วมั้ง
คือแล้ว
เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้มันเสมอกัน
เนี่ยแม่เนี่ยพ่อ ทำได้ละ แล้วก็ตักใส่อีกอันนึงเหรอ
เดี๋ยวไม่ใช่ข้างนี้เหรอ
เรียบยังอ่ะ แล้วใส่อีก ปกหน้ามัน ปกตรงหน้ามัน โอ้โห ตี
สรุปแกะข้างในเนี่ย งง เดี๋ยวไม่ต้องกดไม่ต้องกด เดี๋ยวมันขุดยาก แค่เกลี่ยให้มันเสมอกันก็พอแล้ว
แล้วก็ใส่ อีกกระถาง
เดี๋ยวพอก่อนเกลี่ยให้มันเสมอกัน
เกลี่ยให้มันเสมอกัน งั้นก็ถูถูถู
เนี่ยเกลี่ยนี่
อ๋อ
ให้มันเสมอกัน
เกลี่ยให้มันเสมอกัน
เกลี่ยให้มันเสมอกัน เดี๋ยวอีกสองอันเดี๋ยวรอถุงใหม่ ทำไมมัน แกะยากแกะเย็น
เดี๋ยวไปเอามีดให้ แม่ขอมีดหน่อย
เขาไม่ไปทำอะไรคะ
จะเอาไปตัดเชือกให้พ่อ
เหรอถือดีๆนะลูก
เอาคัตเตอร์เล็กๆไม่เอาไม่เอาคัตเตอร์เล็กๆอยู่ตรงนี้
คัตเตอร์ อะไรพ่อ อะไรโดนตาไปแล้ว
ไหน
เนี่ยอะไรโดนตาไม่รู้ตาข้างนี้
ไปล้างมือแล้วก็ ไปล้างมือก่อนแล้วก็ให้แม่ล้างหน้าก่อน
นะครับ พ่อบอกว่าให้มาล้างมือล้างหน้าก่อน แล้วค่อยไปทำต่อ บอกพ่อว่ามันยากขนาดนี้ทำไมไม่เปิดงานเกษตรกรเลยอ่ะ
เช็ดมือ เช็ดมือก่อนเช็ดมือเช็ดหน้า เช็ดยัง หายยัง เช็ดหน้าก่อน
แล้ว
เช็ดให้มันสะอาด มา
รีบใส่ดิ เดี๋ยว ทำไมพ่อไม่เคยใส่ผ้าเลยอะ แต่พี่ก็ไม่หลอกเอาหรอก
นั่งลง
หนังลงแล้ว
อันนี้ใส่
ใส่ตรงนี้เหรอ
ใช่
เสีย แม่ดู
พอ
แม่ดูไปยกกระสอบ
ใส่นี้ พอ
แม่ครับมายกกระสอบดินแล้วก็เทใส่
เกลี่ยให้เสมอกัน
เกลี่ยให้เสมอกัน เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ย เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เสมอกัน ตรงนี้ก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้เสมอกัน
พอเกลี่ยให้เสมอกัน ทีนี้เดี๋ยว เราจะปลูก มะละกอก่อนเนาะ อันนี้นี่ออกมาก่อน เราจะปลูกมะละกอก่อน
อะไร
มะละกอ เราจะเจาะหลุมเป็นสองต้น
สองต้น
เจาะให้เป็นสองต้นพอสองรู เราจะปลูกมะละกอก่อนเนาะ
ทำไมไม่เอาต้นไว้ตรงกลาง ต้นไว้ตรงกลางดีกว่า
สองต้นไง
สองต้น
อ้าว
โอเคเอาปากตรงนี้เหรอ
แย่ลงไปลึกๆเดี๋ยวแย่ไปลึก
ๆ ฮะ ลงตรงนี้เหรอ ปาก ก็กบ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  แล้วก็ทีนี้เราก็กดกบกบใช่ไหม
ใช่ นี่แย่ลงไปลึก
ๆโอเค
อันนี้บอสปลูกเองนะ ตักดินใส่
โอเค
ดินใส่
วัดกบกบแล้วนะ
ใส่ให้ถึงตรงนี้เลย
ตรงนี้เหรอ นี่เหรอ เดี๋ยววัดกบกบก่อน
เอามาตักมาอีกเอามาอีกเอามาอีก เอามาอีก
โอเค
อีกอีก ขออีกอันนึง
อีกอันนึงเหรอ
แต่ตรงนี้
ตรงนี้ มาปุกบุก
พอ ต้องกดมาก นี่นะบอสปลูกกันนะ เจาะรูสองอันเหมือนเดิม มะละกอเราเยอะ
เนี่ยสองรู
ข้างๆ ข้างๆ
เสร็จยัง โอเคตรงนี้เหรอ
ครับตรงที่มีรูอ่ะ ไหน ทำไมมันล้มล่ะ
ไม่รู้อ่ะ แม่ตักใส่ยัง
เอาตักมา
โอเค โอเคดินมันน้อยอ่ะ
ตักเลยเทเลยเทเลยตักมาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จับไว้ให้เดี๋ยวมันล้ม มาอีกมาอีก ไปแย่จมูกไม่ต้องไปแย่ มือสกปรก เอามาอีกเอามาอีก มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อีกอีก อีกอีก
อืม